สวัสดีสมาชิกครับ มีรถมาฝาก1คันนะครับ คันนี้ก็เป็นอีก1คันนะครับที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียว Toyota Camry นะครับ ปี 2003 เครื่อง 2.0 ที่สำคัญนะครับ เขาก็ติด LPG เพื่อความประหยัดมาให้สำหรับเจ้าของใหม่แล้วด้วยนะครับ ถ้าใครชอบมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย ชอบไม่ชอบ สวยไม่สวยมาดูนะครับ ข้างนอกอาจจะไม่เนียนตานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักอะไรนะครับ เน้นภายในกับเครื่องยนต์นะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยไปเก็บไปทำไปเพิ่มได้นะครับพอเขาให้ราคาเผื่อไปทำนะครับ ก็ใครชอบก็โทรเจรจาต่อรองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าไหวเท่าไหน เจ้าของเขาปล่อยได้หรือเปล่า ก็ต้องคุยกันแล้วครับ สวยแน่นอน เอาไปทำดีๆนี่หรูนะครับ รถรุ่นนี้ออกมาก็ต้องมีล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงแสนแล้ว ต้องเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจและมีทุนอยู่ในมือ ถ้าคันนี้เต็นท์มาเจอนะครับ เขามาสอยไปก็จะต้องตั้งไว้ที่ประมาณ 130,000 นะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ ยางก็ยังใหม่ใช้งานได้อีกนานนะครับ ที่สำคัญภายในอย่างเนียบเลยนะครับ เบาะยังไม่แตกยังไม่ยับยังไม่ยู่ยังไม่ย่นเลยนะครับ เขาว่าเจ้าของใช้เองนะครับ มือเดียวเลย ถ้าสนใจนะครับ รีบโทรเลยนะครับ ก็ผมเอามาฝากนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่มีรถที่ถูกตาถูกใจนะครับ ก็ขอให้ติดตามช่องไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมมีรถสวยๆมาจะรีบแจ้นเอามาลงให้พี่น้องได้เลือกได้ชมกันนะครับ ส่วนใครที่ยังงบประมาณไม่พอนะครับ ก็เก็บสะสมรวบรวมไว้ แล้วก็เล็งคันที่เราชอบ รุ่นที่เราชอบนะครับ แล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ อย่าง Camry นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Camry ขับ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับ ที่เขาให้ความรู้ แล้วก็เรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ซึ่งรถตระกูลของ Toyota เนี่ย มันไม่ได้จุกจิกอยู่แล้วครับ และไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันอึดทนทานแก๊สมากเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ ผมเคยใช้รับส่งผู้โดยสารนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ไปกับ กรุงเทพระยอง กรุงเทพพัทยา กรุงเทพหัวหิน ไปทุกวันนะครับ มันก็ไม่พังติดแก๊สด้วย ใช้เป็นปี 2 ปีนะครับ เอาละครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ เช็คเงินในกระเป๋าถามคนที่บ้านนะครับ โทรสอบถามพูดคุยไปทดลองขับ เจรจาต่อรอง จ่ายเงินขับรถกลับบ้านนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจพลาดไม่ได้นะครับ คันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจ ก็ข้างหลังยังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะครับ ติดแก๊สแล้วก็ยังเข้าไปนอนได้เหมือนเดิมนะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็ เดิมๆครับ ไม่ได้ทำอะไรก็ขับอย่างเดียวนะครับ ตามภาษาเจ้าของใช้เองนะฮะ เอานะครับ สวยไม่สวยชอบไม่ชอบตัดสินใจได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถดีมีไว้ใช้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ